พิธีมอบรางวัลสื่อมวลชนดีเด่น ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ สามสิบเก้า ในหัวข้อหรือธีมว่าผลิบาล
พระศาสนจักรคาทอลิก ไม่เคยละเลยการให้ความสำคัญ ต่องานด้านสื่อสารมวลชน ยิ่งกิจการด้านสื่อสารมวลชนของโลกเคลื่อนไหวไปไปในทิศทางใด หรือก้าวหน้ามากขึ้นเท่าใด พระศาสนจักรยิ่งต้องตระหนักถึงบทบาท และการเป็นมโนธรรมของสังคมให้ได้
รายการที่ได้รับรางวัลได้แก่ พิธีมอบรางวัลสื่อมวลชนดีเด่น ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ สามสิบเก้า ในหัวข้อหรือธีมว่าผลิบาล
พระศาสนจักรคาทอลิก ไม่เคยละเลยการให้ความสำคัญ ต่องานด้านสื่อสารมวลชน ยิ่งกิจการด้านสื่อสารมวลชนของโลกเคลื่อนไหวไปไปในทิศทางใด หรือก้าวหน้ามากขึ้นเท่าใด พระศาสนจักรยิ่งต้องตระหนักถึงบทบาท และการเป็นมโนธรรมของสังคมให้ได้ สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทย มีภารกิจหลากหลาย แต่หนึ่งในนั้นคือ การให้คำแนะนำด้านสื่อศึกษา การส่งเสริมสนับสนุนสื่อที่ดี ยกย่องให้เกียรติและเป็นกำลังใจ เพื่อผู้ผลิต และผู้มีส่วนร่วมทุกคนจะได้มีกำลังใจมากขึ้น ในการผลิตสื่อดีๆต่อไป พิธีมอบรางวัลสื่อมวลชนดีเด่นก้าวก้าวเดินอย่างสม่ำเสมอ แม้นบางปีจะประสบปัญหาในการจัดบ้าง จนปีนี้เป็นปีที่ สามสิบเก้า แล้ว ซึ่งในปีหน้าจะครบ สี่สิบ ปี ตัวเลขแม้นว่าจะเป็นเพียงจำนวนนับ แต่ก็บ่งบอกถึงความตั้งใจ ความสม่ำเสมอ และการได้และการได้รับการยอมรับจากทุกภาคส่วน ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งผู้ได้รับรางวัล และผู้จัดงาน ให้ท่านรับรู้ไว้ว่า งานแห่งความดีงาม แม้นไม่ได้รับเสียงชื่นชมมากมาย เด่นดัง หรือเป็นที่รับรู้ แต่ความดีนั้นจะประทับอยู่ตลอดไป ขอพระเจ้าอำนวยพระพร
ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีมอบรางวัลสื่อมวลชนดีเด่น แบ่งเป็นประเภท รายการโทรทัศน์ รายการโทรทัศน์ออนไลน์ ภาพยนตร์ไทย ภาพยนตร์โฆษณา และพิเศษสำหรับในปีนี้เราได้เพิ่มประเภทรางวัลอีกหนึ่งประเภท เป็นประเภท เพจ Facebook Content สร้างสรรค์ สำหรับการเกณฑ์การพิจารณาสื่อมวลชนดีเด่นนั้น พิจารณาสาระในการนำเสนอที่จะต้องส่งเสริมคุณค่าชีวิตมนุษย์ ศักดิ์ศรี และความเป็นหนึ่งเดียวกันในชีวิตครอบครัวและสังคมอย่างสันติ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ ผมขอนำสู่การมอบรางวัลในประเภทแรกนะครับ สื่อมวลรางวัลสื่อมวลชนดีเด่น ประเภทรายการโทรทัศน์สำหรับในปีนี้ มีรายการได้รับการเสนอชื่อเข้ามาหลากหลายรายการ และคณะกรรมการของเราได้ทำการคัดเลือกและคัดสรรกันอย่างขมักเขม้น รายการที่ได้รับรางวัลได้แก่ รายการโทรทัศน์ รายการบ้านพลังใจ ออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทย พี บี เอส หมายเลขสาม ขอเรียนเชิญ คุณสุธาทิพย์บริสุทธิ์สุขกมล โปรดิวเซอร์รายการบ้านพลังใจ จากสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส คุณดวงแขบัวประโคน โปรดิวเซอร์และผู้ดูแลเนื้อหารายการ จากบริษัทแมวขยันดีจำกัด และคุณรัตนาวันงามวงศ์ โปรดิวเซอร์และกำกับรายการจากบริษัทแมวขยันดีจำกัด
ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะสำหรับรางวัลที่ทำให้พวกเราทั้งไทย พี บี เอส แล้วก็ทีมงานผู้ผลิตรายการ มีกำลังใจและก็ชื่นใจมากๆนะคะพร้อมที่จะสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไปค่ะก็ต้องเอ่อขอขอบคุณบริษัทแมวขยันดีจำกัดนะคะเป็นผู้ผลิตรายการบ้านพลังใจให้กับไทย พี บี เอส ในพลังของครอบครัวนะคะนอกจากความรักแล้วก็ความเข้าใจแล้วเรื่องราวของการสื่อสาร พลังบวกการสื่อสารด้วยพลังงานที่ดีแล้วก็ฟังกันเยอะๆจะยิ่งทำให้ครอบครัวเข้มแข็งนะคะแล้วก็จะสามารถฝ่าฟันทุกวิกฤตและปัญหาไปได้แน่นอนค่ะขอบคุณมากค่ะ
รางวัลสื่อมวลชนดีเด่น ประเภทรายการโทรทัศน์ลำดับถัดไป ได้แก่ รายการสยามปันสุขโดยมูลนิธิธรรมรักษ์ออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง สิบเอ็ด เอ็น บี ที ขอเรียนเชิญคุณณรงค์ศักดิ์บุญญชาติหัวหน้างานผลิตรายการโทรทัศน์มูลนิธิธรรมรักษ์วัดพระบาทน้ำพุและพิธีกร คุณนุสราเปะกีทีมผลิตรายการและพิธีกรขึ้นรับรางวัลและกล่าวความรู้สึกครับ
เรียนพระคุณเจ้า และท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับ รายการสยามปันสุขเป็นรายการที่ผลิตโดย มูลนิธิธรรมรักษ์วัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรี โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณณรงค์กฎเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ เป็นผู้อำนวยการผลิต เราไม่ใช่ ผู้ผลิตรายการโทรทัศน์มืออาชีพ แต่มาถึงจุดนี้ได้ ดีใจมาก นะครับ ดีใจจริงๆครับ แล้วก็ ไม่นึก ว่าสิ่งที่หลายๆคนจะบอกว่า ตลก ประหลาด กลับกลายเป็น ความประสบความสำเร็จในวันนี้ครับ สุดท้ายนะครับ อยากจะ ขอแสดงความดีใจ กับทุกๆท่าน ทุกๆรายการทุกๆคอนเทนต์ ที่วันนี้ ท่านชนะแล้วครับ และท่าน มีคนเห็น ผลงานของท่านแล้วครับขอบคุณมากครับ
รางวัลสื่อมวลชนดีเด่นประเภทรายการโทรทัศน์ลำดับต่อไปได้แก่ รายการ คนไทยหัวใจไม่ท้อ โดยบริษัท Honey and Friend Entertainment จำกัดออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกททบห้า เอช ดี วัน ขอเรียนเชิญ ดรหม่อมหลวงสราลีกิติยากร กรรมการผู้จัดการบริษัท Honey and Friend Entertainment จำกัด ขึ้นรับรางวัลและกล่าวแสดงความรู้สึกครับ
ผมวัชรินทร์ฟรานซิสแดงกุลนะครับเป็นพิธีกรในรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อนะครับก็เป็นตัวแทนของคุณดรหม่อมหลวงสราลีกิติยากรนะครับหรือคุณน้ำผึ้งนะครับซึ่งก็ ภารกิจติดเยอะแต่วันนี้ท่านเดินทางมานะครับเพื่อจะมาร่วมถ่ายและแสดงถ่ายรูปและแสดงความยินดีกับเรานะครับทางรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อต้อง ขอขอบคุณจริงๆนะครับที่ มีคนพูดหลายๆคนนะครับว่าการทำรายการแบบนี้เป็นการปิดทองหลังพระนะครับ ให้ปิดไปเรื่อยๆนะครับวันหนึ่งก็ จะมีคนเห็นนะครับทองจะค่อยล้นมาด้านหน้านะครับแต่วันนี้ผมเชื่อนะครับทางคาทอลิกนะครับต้องขอบคุณนะครับที่เห็นนะครับว่าไม่ใช่แค่รายการคนไทยหัวใจไม่ท้อนะครับผมว่าสิบสองรายการที่รับรางวัลก็คือผู้ที่ปิดทองหลังพระ ยืนหยัดต่อไปนะครับทำสิ่งดีๆเพื่อจะได้เขาเรียก มีมุมอีกมิติหนึ่งนะครับที่เป็นเสียงสะท้อนแสงสะท้อนถึงแม้กำลังใจเขา อาจจะห่อเหี่ยวแต่ผมเชื่อว่าอย่างรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อจะทำให้เขาลุกขึ้นยืนและเป็นแบบอย่างให้กับคนไทยหลายๆคนครับขอบคุณทางสมาคมมากๆนะครับทางคาทอลิกขอบคุณมากครับ
ลำดับต่อไป เป็นรางวัลประเภทรายการโทรทัศน์ออนไลน์ ในประเภทต่อไปนี้เป็นรายการโทรทัศน์ออนไลน์ ซึ่งในปีนี้ได้ทำการเพิ่มสาขารางวัลขึ้นมาใหม่เป็นปีแรก โดยรายการประเภทโทรทัศน์ออนไลน์นี้ต้องเป็นรายการโทรทัศน์ประเภทหนึ่งในรูปแบบออนไลน์ โดยไม่มีการออกอากาศทางโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบดิจิทัล หรือออกอากาศทางโทรทัศน์ดาวเทียม ผู้รับรางวัลมีอยู่ด้วยกัน สาม รางวัล มาเริ่มกันที่รายการแรกเลยครับ รางวัลสื่อมวลชนดีเด่น ประเภทรายการโทรทัศน์ออนไลน์ได้แก่ รายการโทรทัศน์ออนไลน์ รายการ Little Monster ออกอากาศทาง YouTube ช่อง Little Monster Family
สวัสดีค่ะ พวกเราขอบคุณสำหรับรางวัล สื่อมวลชนดีเด่น Catholic Media Award ปี สองพันยี่สิบสอง ประเภทรายการโทรทัศน์ออนไลน์ด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามดูพวกเรา Little Monster Family ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
รางวัลสื่อมวลชนดีเด่นประเภทรายการโทรทัศน์ออนไลน์ลำดับต่อไปได้แก่ รายการ The Inspiring Story โดย The People ออกอากาศทาง YouTube The People Company Official ขอเรียนเชิญคุณณัฐกรเวียงอิน บรรณาธิการเนื้อหา The People และคุณณัฐพงษ์โฮ่เฉื่อย โปรดิวเซอร์รายการ Inspiring Story ขึ้นรับรางวัลและกล่าวแสดงความรู้สึกครับ
จริงๆก็ขอขอบคุณ สมาคมสื่อคาทอลิกนะครับคือจริงๆ The People เราเป็นเพจสื่อเล็กๆที่ ถ้าพูดจริงๆก็ น้อยอายุน้อยมาก <laughs> ที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่แล้ว ตลอด สามสี่ ปีที่ผ่านมาเรา เชื่อว่าสโลแกนของพวกเราคือเราเชื่อว่าทุกๆคนมีเรื่องเล่า พลังบวกและแรงบันดาลใจไม่ว่าจะเป็นคนทุกชนชั้นและทุกวรรณะครับ วันนี้ก็เลย รู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจมากๆที่มองเห็นสื่อเล็กๆจากพวกเราขอบคุณครับ
รางวัลสื่อมวลชนดีเด่น ประเภทรายการโทรทัศน์ออนไลน์ลำดับต่อไป ได้แก่ รายการ The Standard โดยบริษัท The Standard จำกัด ออกอากาศ YouTube The Standard ขอเรียนเชิญคุณธนกรวงปัญญา บรรณาธิการข่าวไทย The Standard ขึ้นรับรางวัลและกล่าวความรู้สึกครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ ขอบคุณสื่อมวลชนคาทอลิกแห่งประเทศไทยนะครับ ที่มอบรางวัลนี้ให้ ก็เซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันครับ ตอนที่กองบรรณาธิการได้ได้รับการติดต่อ แต่เราคิดว่า เป็นกำลังใจอย่างยิ่ง แล้วก็ทั้ง หก unit ของ The Standard ที่จริงๆเราก็ปีนี้เป็นปีที่ ห้า แล้วกำลังก็จะก้าวเดินต่อไป ก็คิดว่าจะทำให้ทุกคนสามารถที่จะมีพลัง แล้วก็ทำงานอย่างต่อเนื่องต่อไป เพื่อสื่อนำความเชื่อมั่นมาอย่างผู้สงสัย สิ่งนี้ผมคิดว่าเป็นภารกิจสำคัญของสื่อมวลชนที่จะสร้าง trust สร้างความเชื่อมั่น สร้างความ น่าเชื่อถือให้กับคนในวงการ แล้วเราก็คิดว่าก็จะเป็นพลังที่เราจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆ เพื่อเป็นพลังบวกให้กับสังคมต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับก็ขอบคุณสื่อมวลชนคาทอลิกแห่งประเทศไทยนะครับ ที่มอบรางวัลนี้ให้กับชาว The Standard นะครับ ก็จะเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็เป็นอีกเครื่องยืนยันว่าสิ่งที่เราทำแล้วก็อนาคตที่เราจะเดินต่อไปเพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่ดีเป็นพลังบวกให้กับสังคม เราก็จะมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจที่จะทำต่อไปครับ แล้วก็เหมือนอย่างที่บทสวดภาวนาที่วันนี้เราได้ฟังกันนะครับ แล้วก็ร่วมกันสวดภาวนาว่าเราจะนำความเชื่อมั่นมาอย่างผู้สงสัย นั่นก็คือนำความเชื่อมั่นนำทรัสต์นำความน่าเชื่อถือมาสู่ประชาชนนะครับ ก็จะเป็นภารกิจที่เราจะมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจที่จะทำให้ดีที่สุดต่อไปครับ ขอบคุณครับ
จริงก็ขอขอบคุณสมาคมสื่อคาทอลิก ครับที่มอบรางวัลให้กับ The People ครับคือ เรา The People เราเนี่ยคือเราเชื่อว่าทุกๆคนมีเรื่องเล่าแล้วก็ ทุกเรื่องเล่ามีความเท่าเทียมครับรางวัลนี้ก็เป็นเสมือนให้กับกำลังใจกับทีมงานทุกๆคนที่ ส่งต่อสามารถทำงานแล้วก็ส่งต่อ ในการทำงานที่จะเผยแพร่มุมมองพลังบวก ให้กับ คนทั่วไปได้ต่อครับ
รางวัลในประเภทต่อไปได้แก่ประเภทภาพยนตร์ไทย ภาพยนตร์โฆษณา และสำหรับเพจ Facebook Content เพื่อสร้างสรรค์เพื่อครอบครัวได้แก่